และคลิปก่อนนะครับ ผมก็คุยเรื่องเกี่ยวกับหอยครับ คุยเรื่องหอยก็คือคุยให้ฟังกันทั่วไปครับ คุยเรื่องหอย แต่บังเอิญว่า <coughs> ก็มีคนเข้าคอมเมนต์ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ลางคนก็ไม่ชอบ ลางคนก็ชอบ ก็จริงๆ แล้วนี่ หอยนี่ครับ คนชอบกันทุกคนนะ ผมขอถามทีครับว่าถ้าท่านได้ผู้หญิงสักคนแล้ว ตรงกับผู้หญิงคนนั้นไม่มีหอยนี่ ท่านจะเลิกหรือว่าท่านยังคงเอาอยู่ครับ แต่สำหรับผม ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่มีหอยนี่ผมเลิกนะครับ ผมเลิกไม่เอาแล้ว ถามว่าทำไม ก็เพราะเรามองว่าการไม่มีหอยก็คลอดบุตรไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ไม่ได้ที่หอย ก็เราก็เลิก สมมติว่าผู้หญิงคนนั้นรูตัน สมมติว่าตันใช่ไหมครับ มันไม่มีรูหอยนี่ เลิกทุกราย ผมรับรองครับ ว่าไม่ว่าใคร เลิกเป็น ไม่เอาแล้ว กับหญิงคนนั้น ถ้าว่าไม่มีรูหอย แต่ว่าถ้าบอกว่าหอยมาแหลงนี่ มันก็มีคนเข้ามาค้านทันที ทีนี้รู้ๆ ว่าทุกคนก็ชอบหอยทั้งนั้น รู้ๆ เห็นๆ อยู่ ทีนี้โบ๋ยิ่งอายุมากก็เหมือนกัน บางคนถามว่าอะไรจ้าระ อะไรตัวสำคัญ มันโบ๋อายุมากกัน มันโบ๋อายุมากเนี่ย ที่ชอบหอยมันเลว ไปแต่ว่ากินหอยกันเห็นๆ อยู่ เมื่อตอนนี้ตามร้านคาราโอเกะไรนี่ ที่ว่ายังเด็กกัน โบ๋อายุมากเป็น ทีนี้วัยรุ่นไม่ใช่ยัง ที่วัยรุ่นว่าไม่มี ตามที่ปานนี้ก็เพราะว่าวัยรุ่นไม่มีเงิน พอวัยรุ่นไม่มีเงินก็มันไกลไปก็ไม่ได้ไปปรือ ทีนี้โบ๋ที่มีอายุไอ้ที่ว่า <laughs> ไอ้เกือบๆ 60 หรือ 60 เหลือนี่โบ๋ปานนี้เป็นเพราะยังเบี้ยเลย เบี้ยกะเงินเกษียณมั่งก็แล้วแต่นะ บำเหน็จบำนาญ ลูกให้มั่งก็ไปกองอยู่ที่ร้านคาราโอเกะเป็น เพราะร้านอาหารมันไม่มีแล้วใช่ไหมตอนนี้ ไปกองที่ร้านคาราโอเกะ ร้องเป็นไม่เป็นตามใจ เรียกเด็กมานั่งก็สองคน นั่งบนหัวเข่าบนขา แล้วก็เข้าห้องร้องเพลงกัน หัวแก่ๆ กันเป็น เห็นๆ อยู่ แต่ว่าถ้าว่าเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้ คนละเรื่องนะ แล้วบัดสีเลย ว่าท่านก็กินหอย ไม่รู้บัดสีเลย แล้วแต่ละคนก็ที่ไปกินกัน ไปกินหอยเด็กกันทั้งเพ หอยแก่ๆ ก็เอามั่ง ไม่ ไปถึงถามเจ๊เจ้าร้านว่าปรือเด็กมาใหม่มั่งไหม อย่าใช่ไม่ถามว่าอีแก่มาใหม่มั่งไหม ก็มันไม่เคยถาม ถามถึงเด็กกันเป็น แล้วทั้งพอว่าพันนี้ก็มาโวยวายว่าเราเอามาเที่ยวแหลงไม่เหมาะสม แล้วไม่เหมาะสมพรือ ว่าทุกคนก็ชอบกัน รู้ๆ กัน แล้วจะมาทำว่าไม่เป็นความจริงพรือ เป็นความจริง ยิ่งประเทศเราล่ะก็รู้อยู่ ประเทศที่เขานิยมมากินหอยกัน เขามาถึงต่างประเทศมากินหอยที่ประเทศเรา เราต้องภูมิใจนะ เราต้องภูมิใจว่าประเทศเรานี่มีหอยให้ คือประเทศเรานี่มีหอยให้เรากินกันสมบูรณ์ เราต้องภูมิใจ ทีนี้บางคนยังไม่กล้าภูมิใจ ลมแรงไม่ได้มีไมค์กันลม ก็น่าตกเลขก่อน <laughs> ลมพัดแรง มันพอดีมันอยู่ใกล้ทุ่ง ก็ผมก็คุยต่อไปนะ เสียงคงจะพอใช้ได้นะ ก็ทุกคนก็ชอบหอย แต่ว่าไม่ยอมรับกัน เนี่ยมันเป็นเช่นเนี้ยนะครับ ทีนี้บางคนที่ไปเที่ยวไปไหนก็ไปหาหอยกัน ให้รู้ๆ ให้เห็นๆ กันอยู่ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ยอมรับ เนี่ยมันเป็นเช่นเนี้ยนะครับ ยอมรับความจริงกันสักทีทีครับว่าท่านก็กินหอย หอยมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกคนก็กิน และไม่รู้อายตรงไหน ว่าหรือท่านกินหอยไม่เป็น คงเป็นไม่ได้ ว่าท่านต้องกินหอยเป็นใช่ไหมครับ ทีนี้สังคมครับไม่ยอมรับความจริงนะครับ ไม่ยอมรับความจริงว่าทุกคนก็ชอบหอย แต่ไม่ยอมรับกันสักทีนึงว่าตัวเองชอบหอย แล้วกันไม่ชอบแล้วไปหาทำไมตะหอย ก็เนี่ยสังคมมันอยู่เช่นเนี้ยครับ ก็ทุกคนก็ไม่ยอมรับความจริง พอเราเอาความจริงมาพูดนี่ว่า พันโน้นพันนี้บ้าทั้งเพเอามาเที่ยวแหลง ไม่รู้แหลงไรแล้ว หมดมุกแล้ว ไอ้มุกมันยังเนี่ย ต่อเอามาแหลงหนุกๆ กัน ทีนี้ตอนนี้ หอยประเทศเรามันขึ้นชื่อนะ ขึ้นชื่อ ที่ว่าขึ้นชื่อหอยประเทศเรา เพราะว่าหอยมันอ่อนๆ แล้ว หอยอ่อนๆ หอยเด็กๆ มาก ไม่ว่าไปจังหวัดไหนตอนนี้ หอยอ่อนๆ เป็น หอยราว 20 ถึง 25 ทั้งเพ ว่ากินกันหนุก แล้วก็ถูกลงแล้ว ตอนนี้มันถูกแล้ว อย่างเบี้ย 500 ก็กินหอยได้ เบี้ย 1,000 ก็กินหอยได้ คือมันถูกกว่าเมื่อก่อน ถูกกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนราคามันสูงนะ ยิ่งทั้งหอยอ่อนๆ นี่ ยิ่งทั้งเจ้าหอยหน้าตาดีๆ หอยขาวๆ โอ้ย เมื่อก่อนราคาสูง ในโยนี่หลักพันแล้วนะ หลักพันก็ได้กินหอยอ่อนๆ นุ่มๆ ชุ่มๆ ชื่นๆ แล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย ก็ถือจะว่าโชคดีนะ ยิ่งทั้งว่าเด็กวัยรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกัน เขากินกันฟรีนะครับ การกินหอยนี่เขาก็กินกันฟรี ไอ้เหมือนเราอายุมาก ถ้ากินสักทีต้องซื้อครับ ต้องซื้อหอยกิน แต่ถ้าเด็กนี่เขากินกันหายๆ นะครับ เขานัดไปกินกันเนี่ย เขานัดกันทางโทรศัพท์ เขาไปกินหอยกัน เด็ก 14 15 ก็นัดไปกินหอยกันแล้ว เนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย แต่เราเกิดไม่ทัน เราแก่แล้ว ถ้าว่าเราได้เกิดมาหนุ่มๆ ยุคนี้ อายุ 15 ปี คงจะกินกันหนุก กินหอย ตอนอายุถึงเราอายุนี้ก็เราก็ยังได้กินนั่นเนี่ยนะ แต่ว่ามันต้องออกเงิน เพราะว่าถ้าไม่ออกเงินซื้อนี่ เด็กมันไม่ให้กินของมัน มันต้องออกเงิน แต่มันให้กินฟรีมันคงไม่มีเนาะ เพราะว่าเราอายุมากแล้ว ถ้ากินหอยสักทีต้องออกเบี้ย แต่ว่าก็เรามาคิดแล้วก็ เงินมีไว้ ก็ไว้ทำอะไร หาความสุขใส่ตัว ซื้อหอยกิน ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ การกินหอยนี่ ทีนี้ทุกคนไม่ยอมรับความจริง ว่าบ้า ว่ากุกวนมั่ง พันนู้นพันนี้ แล้วท่านก็รู้ๆ อยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเป็นของคู่กัน ผู้ชายก็ต้องกินหอย ผู้หญิงก็ต้องกินควาย ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ผมแหลงไปที่คลิปก่อนนะ ที่ว่าอาชีพขายหอยมันมีมานานแล้ว คนขายหอยเขาขายมานานแล้ว เป็นข่าวเนี่ย แต่ก็มันเรื่องจริงเป็น อันนี้ใครไปซื้อกินก็ไม่ใช่ใครมันห้ามนะ แล้วว่าเป็นเรื่องไม่ดีพรือ ทีนี้ถ้าไม่มีการขายหอยนี่ บางคนนี่กินพรือ เมียก็ไม่มี ก็มันต้องซื้อหอยกินเนี่ย ทีนี้กันไม่มีที่ขายหอย แล้วตานี่ไปซื้อที่ไหน ไปถามเลยที ไหน ตอบคอมเมนต์มาเลยที ว่าตานี่กินไหน มันกินไม่ได้ กันไม่มีเมีย ก็มันต้องไปซื้อหอยกินอยู่ดี ทีนี้เขาขายมานานแล้ว ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว เมื่อก่อนนั้นเขาเรียกว่ากะหรี่ <laughs> เมื่อก่อนในรูปแบบกะหรี่ ในรูปแบบซ่อง พอมาหลังๆ ก็วิวัฒนาการ ร้านอาหาร เมื่อก่อนไปเที่ยวร้านอาหารใหญ่ๆ ไม่ใช่ไปเที่ยวกินอาหาร ก็สั่งเหล้าสักชุด ก็อาหารเล็กน้อย แล้วก็สั่งเด็ก ก็สรุปแล้วก็มันสรุปว่าก็ไปกินหอยนี่ <laughs> สั่งไปทำอะไรเด็ก สั่งมา ว่าสั่งเด็กมา มันก็สั่งเด็กมากินหอย ก็ว่ากินหอยเด็ก เด็กร้าน เด็กร้าน ตอนบางทีก็มันไม่อ่อนแต่เดิม เมื่อก่อนนั้น 30 ก็ยัง ก็ 20 ปลายๆ ตัวเนี่ยอยู่นี่มันยิ่งอ่อนขึ้นเพ้อ นี่เหมือนยกตัวอย่างว่าร้านอาหาร นายโยมันเริ่มหมดแล้ว แต่มันมาในรูปแบบร้านคาราโอเกะ ร้องเพลง แต่ก็มีเด็ก มันก็สรุปแล้วก็ที่ไปหาเด็กก็ไปกินหอยอย่างนี้ มันก็คลิปนี้ก็หยุดแค่นี้ มันแหลงเรื่องหอย มันแหลงเพลิน